ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำยุทธเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกแล้วครับผมทุกคนตะลุยฟุตบอลฟรอนเทียร์กันต่อครับทุกคนก็คลิปนี้ผมได้จัดทีมมาเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สรุปผมจะใช้ทีมนี้ยาวๆเลยก็คือไรมงของเรานั่นเองนะซึ่งนัดที่2นะครับผมเราจะเจอกับโรงเรียนเทโคคุนะครับโอเคโดยทีมไรมงที่ผมเลือกมาก็ จะประมาณนี้โอ้โหเสียงสะดุดอีกแล้วขอโทษขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมก็ผมจะใช้เป็นนักเตะยุคแรกๆเลยนะท่านผู้ชมก็จะมีคุริมัตสึโชรินนะครับคาเบยาม่าแล้วก็ไอ้ผี
試合前の準備だ。
แม็กซ์ คาเซมารุแล้วก็ตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับฟันดะซูเมโอกะแล้วก็เกวนจินะครับตะลุยฟุตบอลฟรอนเทียเนี่ยก็จะมีทางด้านของอิจิโนเซคุงแล้วก็โดมอนเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าเอาเป็นสำรองก่อนขอใช้ยุคแรกๆก่อนเลยละกันนะครับท่านผู้ชมโค้ชก็จะเป็นโค้ชชิบิกิกับ manager เป็นอากินะครับทุกคน มาเจอกับเทโคคุไปลุย มาเริ่มเกม เอา <laughs> เปิดมาก็เสียบอลแล้ว เอ้า อะไรไม่โดนอีก หลบเก่งอีก มาคาเซมารุ โอ้ถ้าประสานใครมาวะเนี่ย คาเซมารุเนี่ย อ๋อประสานเกวนจิ เปิดมาเราก็ยิงเลยละกัน ระบำเพลิงพญาไก่เล่นลม ไปท่าแรกของคลิป มาแล้วท่านผู้ชม บีดแฟง เรียบร้อย โอ้โห บีดแฟงไม่สามารถรับได้ครับ โดนระบำเพลิงพญาไก่เล่นลมเข้าไป เป็นไง เปิดเกมมาแล้วก็เอาเรื่องเลย ไรมงแข็งแกร่งที่สุด เดี๋ยวไปโดนอีก เฮ้ย
行きます。
โชริน สวย โอเมกะ ไป ยิงเองเลยแล้วกัน รู้มา ยิง ท่าอะไรเอ่ย เอ้า ทำไมเป็นท่านี้วะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ดูนะ อันนี้ผมเลือกมามั่วๆเลย โอ้โห เป็นดาบบรรพบุรุษของนิชิกิเฉยเลย โทเมโอกะ อาจารย์ของนิชิกิ บิดแฟง ไม่สามารถเอาอยู่ครับ โอ้โห ท่าอะไรวะเนี่ย <laughs> นึกว่าจะเป็นไวเวิลด์ริซาร์ดนะ ที่ผมเลือกมาเนี่ย สุดท้ายเป็นดาบบรรพบุรุษเฉยเลย มา คาเบยาม่า โอ้โห ไม่ทัน โชลินบอลมา โชลินบอลมา อ๋อ เป็นท่าไอ้นี่ด้วย ท่านี้มันเป็นท่าตอนที่มันโดนหินเอเรียครอบงำเปล่าวะ โอ้โห ไม่ทัน สไลด์สังหาร ยิงอีกแล้ว มันยิงอีกแล้ว โอเค หยุดไม่ทัน เอาระเบิดไปแดก คาเบยาม่าอ๋อพลังคาเบยาม่าหมดท่านผู้ชมเวนจิยิงเลยละกัน มา เวล3มีสลุดนิดนึงยิง ท่าอะไรเอ่ย อัคคีควงสว่าน ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ท่านผู้ชมขอโทษขออภัยด้วยท่าโกเอนจิท่านี้ไม่แน่ใจว่า เป็นชื่อท่าอะไรนะครับ บีดแฟงมาอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับผมระดับโกเอนจิมาคาเบยาม่า ใครเอ่ย ใครเป็นคนประสานเอ้าโอ้โหมัวแต่มอง ลืม มัวแต่มองหาคนประสาน ใช่เอนโดเปล่าวะ โอ้โหเรียบร้อย ไม่มีท่าเลี้ยงบอลด้วยตัวนี้ สไลด์สังหาร ไปคาเบียม่าอ๋อ ไม่ได้ใช้หรอกท่าประสานคาเบียม่า มาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหไอ้เหี้ยต้องส่ง ไม่ได้ มันเปิดอันติใส่เรา มาเอาบอลมาคาเซมารุ อ่ะทำไมเป็นท่านี้วะ โอ้โหกูเลือกมาแต่ละท่า <laughs> อ่ะเวนจิเอาอีกรอบนึงตัวนี้ประสานกับใครเนี่ย ถ้าไม่ตาย มีตัวประสานเปล่าอ๋อ <laughs> สุดท้ายไม่ได้ยิง อันนี้ก็ไม่น่าใช่ท่าของเกวนจินะท่านี้ มันน่าจะใส่มามั่วนะสำหรับเกม หรือว่าในเรื่องเกวนจิใช้ท่านี้อยู่เหรอทุกคน ผมไม่รู้นะ ไม่เคยเห็นจริง ท่านี้ของเกวนจิไม่เคยเห็นเกวนจิใช้เลย แม็กซ์โอ้โหไม่ได้เลย สวยเกวนจิแม็กซ์ไป เดี๋ยวถ้าไม่ตายของแม็กซ์อ้าวมีเลเวลเดียวเหรอ ชิบหายแล้ว ท่ายิงอะไรเนี่ยอ๋อท่านี้ แมตช์ที่แล้วคลิปที่แล้วเราก็เจอนี่ เทโคคุ vs ไลมง <laughs> มาคลิปนี้ไลมง vs เทโคคุ <laughs> ทีมเดิมเลย บิดแฟงรับเอาไม่ได้ครับผม
行くでやんす。
คุริมัสึเอาบอลมา
スピニングカット。
สไลด์กังหัน <laughs> จำชื่อท่าไม่ได้นะท่านผู้ชม ตัวนี้ประสานกับใครวะเนี่ยผมเลือกมาเนี่ย สารโกเอนจิ มังกร สลาตันใช่ไหมใช่ไหม มังกรสลาตันใช่ไหม บิดแฟงออกมาอีก เฮ้ยบิดแฟงรับได้ว่ะท่านี้ มังกรสลาตันเอาไม่อยู่ว่ะทะลุไปไม่ได้ว่ะ ขอเปิดอันตีหน่อยแล้วกัน เอาบอลมาโดยเร็ว อ๋อ ชิบหายแล้ว อ๋อ ชิบหาย ไหววอด ส่งไปไหนก็ติด มา คาเซมารุ เอาอีกทีนึง ถ้าคาเบยาม่าสงสัยไม่ได้ว่ะ มันอยู่หลังเกิน อยู่หลังเกินไป มา ระบำเพลิง พญาไก่เล่นลม โอ้โห เสียง <laughs> เสียงหาย บีดแฟง เอ้า ไม่ใช่ พลังหมดหรือเปล่า เรียบร้อยสิครับ แบบนี้ เดี๋ยวครึ่งหลังส่งอิจิโนเซะกับโดมอนคุงลงมานะครับ เอามายิงท่าไอ้อะไรวะ มีหกอะ นกฟินิกซ์อะ มันชื่อท่าว่าอะไรวะ มีหกเพลิงอะไรสักอย่างหรือเปล่า หมดเวลา ไม่ยิงสักทีเป็นไงล่ะ นี่ มันต้องใช้คู่กับอินโดว่ะ เอาใครไปจับโกดีวะเนี่ย <laughs> ไม่น่ามีแล้วนะ เหลือแค่อินโดแล้ว ไอ้ท่านกฟินิกซ์มันชื่ออะไรวะ ท่านผู้ชมทำไมผมจำไม่ได้วะ มันคิดค้นต่อมาจากท่าไตอาชาสวาน่า มันชื่ออะไรวะ มาดิ ใช้เลยละกัน บอลลวงตา หรือเลี้ยงลูกลวงตาอะไรสักอย่างท่านี้ ไป ซูมิโอกะ ทำประตูหน่อย มาเจอดาบบรรพบุรุษ นี่ อาจารย์สามารถใช้ท่าของลูกศิษย์ได้ด้วย เป็นไง บีดแฟง เรียบร้อย โอ้โห ยิงไปทีเดียว <laughs> TP เหลือ 80 หมุนท่าเมื่อกี้ใช้ 60 เลยนะ เอาชิบหาย โดนมันเปิดหน้าเขาให้แล้ว เลี้ยงไปเลย เลี้ยงไปเลย ไม่มีท่าไม่ตายยิงอ่ะ กลัวกลัวกลัวกะกะกะกลัวที่ไหน อินโดมีท่าอะไรประสานปะวะ เอ้ย โดนเฉย หรือมาสื่อรีบลุกดิ สวย โชลิน อินโดมาอีกครั้งหนึ่ง คุณมาสื่อเอาบอลมา กังหันสกัดกั้น มา อสินิบาตฟาดพิภพสักหน่อยดิ ใช้ใครบ้างเนี่ย อ๋อ โอเค มา ใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อย ไกลไปเดี๋ยวไม่เข้า โอเค เหนื่อยแล้ว ชาร์จเลยแล้วกัน อัศนีบาตฟาดพิภพ อ้าว ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่อัศนีบาตว่ะ ท่านี้ชื่อท่าอะไรวะ ผมจำชื่อท่าไม่ได้ ท่านผู้ชม บีดแฟง เรียบร้อย โอ้โห ขนาดยิงเกือบครึ่งสนามนะ ครึ่งของครึ่งสนาม
俺にも決められたっす。
นึกว่าจะเป็นท่าอสนิบาตฟากพิภพ ไม่ใช่ครับ เอนโดมามุรุ เอนโดมามุรุ มา ไป ท่าอะไรเอ่ย ที่ผมเลือกมา ไม่แน่ใจ ถ้าไม่ได้ก็เมกะตันเฮดนี่แหละ อ๋อ ภาษากับโกเอนจิ
俺のスピードについてこれる。
ยิงเลยละกัน ท่าอะไรวะ
行くぞ。稲妻。
ผู้ประสานเหรอ ใช่ไหม หรือท่าอะไรวะ <laughs> คู่ประสานไม่น่าใช่ คู่ประสานมันเป็นอิจิโนเซคุงกับคิโดเป็นคนใช้นี่ เอ้ย เข้าด้วย โคตรโหด เอนโดวิ่งขึ้นมายิงเป็นไง เมื่อกี้ชื่อท่าอะไรท่านผู้ชม ใครจำได้คอมเมนต์ได้ด้วยนะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับ ไปแล้ววะ มันมาแล้ววะ ไม่มีป้องกันสักตัวเลยกองหลังกู โอ้ ไอผียังไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายเลยนะ เพนกวินจักรพรรดิที่1 ท่าต้องห้าม
ペンギン1号。
เพนกวินจักรพรรดิที่1ต้องเลเวล3แล้ว ท่าอะไรเอ่ยของเอนโด โอ้โห เพิ่งได้รับลูกแรกท่านผู้ชม โอ้ ท่านี้ อันนี้ผมไม่ได้เลือกเลยนะ เลือกท่ามามั่วๆเลยนะ ไม่ได้ดูนะ โอเค อ้าว ไม่ใช่
いけるぞみんな。
โอเค อ้าว <laughs>
いくよ。
ทุกครั้งที่พูดโอเค มันมักจะจบลงแบบนี้ เอ้ย สู้คิโดเหรอ สวย
はあ、エアバレット。
ตุ้ม มาที่อิจิโรเซคุง เหมือนเดิม มานกฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์ต้องมาละ ขึ้นมา เอนโด เอนโดขึ้นมา เอนโดมายัง โอ้โห แต่แม่งอยู่ไกลเกินว่ะท่านผู้ชม ต้องเลี้ยงขึ้นไปอีก เอ้า หลุด โอ้โห มันชาร์จนานไม่ได้ท่านผู้ชม ต้องยิงแดนตัวเองเลยเหรอ ต้องยิงแดนตัวเองว่ะ ท่าวิหกเนี่ย มันชื่อท่าว่าอะไรวะท่านผู้ชม ท่านี้ ผมลืมว่ะ เฮ้ย วิหกอะไรสักอย่าง เอ้า ยิงต่อด้วยโซเมโอกะ มังกรขย้ำ V2 ทำไมผมนึกชื่อท่านั้นไม่ออกวะ ไอ้ฟินิกซ์เนี่ย ไตรอาชาสวรรค์ เอ้ย บีดแฟงรับได้ว่ะ ไอ้เหี้ยมันไกลเกินอ่ะ มันต้องใช้เอนโดไงประเด็นอ่ะ ภาษากับใครเอ่ย ไม่มีเหรอวะ เวนจิผมไม่เลือกท่าประสานมาเหรอ <laughs>
ラウンド
นี่ผมยังนึกชื่อท่านะไม่ออกเลยฟินิกซ์อ่ะ ใครที่ดูอยู่ คอมเมนต์ด้วยนะ ละกันนะครับ <laughs> คอมเมนต์บอกผมด้วย ผมจำไม่ได้จริง
行きます。
โอ้โห แล้วไอ้อ้วนไม่มาแล้ว เอามา คาเซมารุ มาอีกแล้ว
はあ、エアバレット。
คาเบยาม่าอ๋อพลังหมด เมื่อกี้ยังมีพลังอยู่เลย <laughs> เผื่อแป๊บเดียวหายไปครึ่งหนึ่งเลย
ここは止めた。
สวยเปิดเลยแล้วกัน อันติ มีไหมเนี่ย มีตัวยิงไหมเนี่ย ไม่มีด้วย มาคูริมัตสึก็ได้วะ อ๋อ สุดท้ายก็ไม่ได้ยิง เปิดอันติเพื่ออะไรเนี่ย เลี้ยงลูกลวงตา เลี้ยงบอลลวงตา อะไรสักอย่าง ลวงตาลวงตา
これは止められない。
โนมอนก็ได้วะ โนมอนมีแค่ท่าเวล1มั้ง ยิงเลย อ๋อ สลาตันผันแปร <laughs> โนมอนใช้ได้ไงวะท่านี้ <laughs> ในเนื้อเรื่องผมมั่นใจ 100% เลยว่าโดมอนไม่เคยใช้ท่านี้ ขอโทษขออภัยครับท่านผู้ชม กระตุก <laughs> ผมว่า 100% นะ เท่าที่ผมจำได้นะ
ナイスセーブだ。
โดมอนไม่เคยใช้ท่านี้ครับ เมกะบอลมา
さあロスタイムに
ดูดิท่าเวล2เป็นท่าอะไร ยิงเลย อ๋อ มังกรขย้ำ V2
なんというシュート。
อ้าว ไม่มีพลัง <laughs> พลังหมดพอดี เรียบร้อย มังกรขย้ำ เอาเรื่อง 8-0 นัดแรก เทโคคุชนะไลมง 8-0
帝国学園のキックオフで試合再開です。
เนี่ยจะหมดเวลาแล้ว <laughs> ไลมงกลับมาชนะ
さあ追いつけるか。
8-0 อีกปะเนี่ยท่านผู้ชม กุนจิ มา กุนจิยิงเลยละกัน แม็กยังไม่ได้โชว์ท่ายิง อ๋อโชว์ไปแล้วนี่ ทีหนึ่ง ยิงเลย เดี๋ยวเวลาหมด พูดมากทำเพลง อัคคีควงสว่าน ขอพูดไปก่อนนะท่านผู้ชม ผมจำชื่อท่าไม่ได้ มา บีดแฟงมาแล้วหรอ พลังเต็มไวจัง เรียบร้อย โห ขนาดยิงโคตรไกลนะ โคตรแรงท่าโกเอนจิ
ここで試合終了のホイッスル。
โอเคหมดเวลา ว่าจะให้คูริมัตสึยิงอยู่
見事な勝利です。
ไม่ได้ยิงเลย <laughs> โอเค
両者ともに。
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับฟุตบอลฟรอนเทียร์นัดที่2 เสียงสะดุดอีกแล้ว รอบต่อไปเราจะไปเจอที่โรงเรียนเซอุสึใช่ไหม โรงเรียนของอาฟอร์เดทีนะครับผม คลิปหน้าก็ต้องเสริมคิโดเข้ามาในทีมตามเนื้อเรื่องนะครับทุกคนสำหรับฟุตบอลฟรอนเทียร์เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมหน่อยละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆนะครับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโดยช่วงนี้ก็จะสลับกันลงนะครับสลับกันลงไม่ได้ลงทุกวันแล้วนะครับสำหรับนักเตะแข้งสายฟ้าเนาะไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ